يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
คำว่าเจ็ดนี่เป็นมหัศจรรย์นะ ฟากฟ้ามี7ชั้น พื้นแผ่นดินของเรามี7ชั้น นะ ในหนึ่งอาทิตย์เรามี7วัน มาชาอัลลอฮ์นะ เขาไปทำอุมเราะห์ไปทำฮัจญ์เขาต้องตะวาฟ7รอบมาชาอัลลอฮ์7รอบ คำว่า7นี่มหัศจรรย์นะคำว่า7เขาเซอีในการทำฮาจีและอุมเราะห์เซอีนะโซฟามารวะห์นี่ก็7ครั้งไปมานะ เขา เวลาไปขว้าง หิน นะ รอมยุลจิมาร์ก็ต้อง ขว้าง7ลูกนะ7ก้อนหินนะ และก็ การสุญูดของเราเวลาเราละหมาด เราต้อง สัมผัส7อวัยวะของเรานะ2มือ2หัวเข่า2ขานะ และก็1หน้าผากก็เป็น7เหมือนกันฉะนั้นนี่คือมหัศจรรย์ของ จำนวน7สุเราะห์ฟาติฮะห์ก็7อายะห์เช่นกัน อินชาอัลลอฮ์